มุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับสวัสดีนักเรียนป .หก ที่รักทุกคนนะครับ ก็แล้วก็สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับทุกคน อ่าโรงเรียนหยุด สี่ วันนะครับ นักเรียนคงจะ ไปเที่ยวกันนะครับ อ่าเราเริ่มปีใหม่เราก็มาเริ่ม เรียนกันนะครับในคาบที่หนึ่ง ของปีใหม่ นะครับคาบที่แล้วครูให้นักเรียนวาดภาพ นะครับตัวอย่าง นะ ก็ยังมีอีกเยอะนะครับที่ยังไม่ส่ง ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับป .หก ส่งน้อยมาก อ่ะก็เราเหลือเวลาประมาณเดือนสองเดือนเราก็จะจบแล้วนะครับ พยายามเคลียร์งานให้เสร็จนะครับ อ่ะวันนี้ก็ถ้าพร้อมแล้วก็เอาหนังสือขึ้นมาครับ เดี๋ยวเปิดหนังสือไปที่หน้า ห้า หกสิบสามนะครับเราจะเรียนเรื่องแผนภาพ อาทิตย์ที่แล้วเราก็เรียนเรื่อง การวาดภาพ นะครับ อ่ะพร้อมแล้วก็เปิดหนังสือหน้าหกสิบสามเลยครับแผนภาพ มันมีไม่มากนะครับมีนิดเดียวนะครับแต่หนังสือหน้าหกสิบสามนี่กูจะไม่ให้ทำนะครับเกี่ยวกับนิทาน วันก่อนกูก็ให้ปั้น ดินน้ำมันนะครับ แผนภาพนะครับแผนภาพคืออะไรนักเรียนดูนะครับหน้าหกสิบสามแผนภาพเป็นภาพนะครับก็คือภาพที่ช่วยอธิบายเรื่อง หรือแสดงถึงส่วนสำคัญของสิ่ง ที่ต้องการอธิบายนะครับ อย่างเช่นนักเรียนดูตัวอย่างนะครับรูปเป็นภาพนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่า ก็มีทั้งหมดสี่ภาพด้วยกันนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงจบนะครับ มีทั้งหมดสี่ภาพ วันนี้นะครับ เป็นภาพที่ครูจะให้ทำให้นักเรียนทำนะครับ นักเรียนดูตัวอย่างนะครับเรื่องนะครับบ้านของ กระต่าย ตัวอย่างมีนะครับในหนังสือหนังสือหน้า หกสิบสี่นะครับบ้านของกระต่ายนะครับ ตัวอย่างเป็นภาพแสดงส่วนต่างๆของบ้านกระต่ายนะครับ นักเรียนวาดตามนี้เลย นะครับ เหมือนตัวอย่างนะครับของปีที่แล้วที่ครูเอามาให้ดูนะครับนักเรียนดูใน วิดีโอของครูนะ อ่าเนี่ยของปีที่แล้วนะครับที่เขาวาดลงในกระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์นะครับหรือว่า คนที่มีสมุดแล้วก็วาดลงในสมุดได้เลยนะครับ แต่ถ้าวาดลงในกระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์ก็จะดีนะครับเพราะว่านักเรียนจะได้เก็บไว้และเวลาครูจะเรียกตรวจทีหลังนะครับเรียกเก็บทีหลังอาจจะส่งกลับให้ครู ง่ายหน่อยนะครับ อ่าให้ดีก็เอากระดาษ เอ สี่ ร้อยปอนด์ก็ได้นะครับหรือว่ากระดาษ เอ สี่ ธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะครับเพื่อเพื่อความสะดวกของนักเรียนนะครับ อ่าวันนี้ครูจะให้วาดเนี่ยนะครับแผนภาพแสดงส่วนต่างๆของบ้านกระต่ายแสนสุขนะครับอ่านักเรียนเข้าใจแล้วนะ สำหรับคนที่ยังไม่ส่งนะครับ ภาพ ที่แล้ว อ่านะครับ ให้นักเรียนทยอยส่งได้แล้วนะครับ เพราะว่าโรงเรียนก็หยุดหลายวันนักเรียนคงจะเคลียร์งานได้เยอะแล้วนะครับ พยายามส่งมานะครับ ส่งมาในลิงก์ศิลปะนะครับ ขอย้ำ ส่งมาในลิงก์ศิลปะเท่านั้นนะครับ อ่าเวลาที่เหลือก็ให้นักเรียนเอากระดาษดินสอขึ้นมาแล้วก็ ทำนะครับ บ้านกระต่ายแสนสุขนะครับ ให้เสร็จ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์